ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ประวัติบริษัท บริษัท เพรซิเดนท์เบเกอรี่ จำกัด เป็นบริษัทในกลุ่มผลิตภัณฑ์สายอาหารในเครือบริษัทสหพันธ์พิบูล ก่อตั้งโดยดรเทียมโชควัฒนา มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตและจัดจำหน่ายขนมปัง และผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่มีคุณภาพมาตรฐาน ทัดเทียมสากล ภายใต้ตรา ฟาร์มเฮาส์ วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และอาหารที่สะอาด สดใหม่ ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ และมีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล รับผิดชอบต่อผู้บริโภค สังคม และสิ่งแวดล้อม พันธกิจ หนึ่ง วิจัยพัฒนา ศึกษาค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆ ให้ได้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ มีคุณภาพที่ดี อร่อย สะอาด สดใหม่ ปลอดภัย และเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค สอง พัฒนาระบบการผลิตให้ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ด้วยการใช้เทคโนโลยีระบบอัจฉริยะ ระบบการควบคุมที่ดี มีประสิทธิภาพ และสามารถแข่งขันได้ สาม พัฒนาระบบการบริหาร การขาย และการขนส่ง โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล และบริหารจัดการเพื่อให้ผลิตภัณฑ์และบริการเข้าถึงผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ สะอาด ปลอดภัย ทันต่อความต้องการ สี่ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ให้มีความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก้าวทันโลก มีความคิดสร้างสรรค์ มีความรู้ ความสามารถ เพื่อสร้างโอกาสการเติบโตในหน้าที่การงาน ห้า รู้รักสามัคคี ให้ความเป็นธรรม ยึดหลักธรรมาภิบาล และการกำกับดูแลกิจการที่ดี เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับองค์กร รายละเอียดสินค้า ธุรกิจเบเกอรี่ค้าส่ง ผลิตและจำหน่ายเบเกอรี่ในลักษณะค้าส่งภายใต้เครื่องหมายการค้า ฟาร์มเฮาส์ โดยการจัดส่งสินค้าวางจำหน่ายให้กับช่องทางร้านค้าต่างๆ โดยกลุ่มลูกค้าหลักคือร้านค้าปลีกสมัยใหม่ และร้านค้าปลีกดั้งเดิม ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม ได้แก่ ร้านค้าเล็กที่มีอยู่ทั่วไป รวมถึงร้านค้าในโรงเรียน โรงงาน โรงพยาบาล เป็นต้น ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ได้แก่ ไฮเปอร์มาร์เก็ต เช่น โลตัส บิ๊กซี ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ เช่น ตั้งฮั่วเส็ง ห้างท้องถิ่น ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เช่น ท็อป ฟู้ดแลนด์ คอนวีเนียนซ์สโตร์ เช่น เซเว่นอีเลฟเว่น แฟมิลี่มาร์ท โลสัน ร้านค้าในปั๊มน้ำมันต่างๆ เช่น จิฟฟี่ ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในธุรกิจเบเกอรี่ค้าส่ง ประกอบด้วย ขนมปังชนิดแผ่น เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่บริษัทเริ่มผลิตและจัดจำหน่าย สร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์ฟาร์มเฮาส์ และสร้างรายได้ให้กับบริษัท บริษัทได้พัฒนาและเพิ่มความหลากหลายทั้งชนิดและสินค้ามากขึ้นดังนี้ ขนมปังแผ่นขาว ได้แก่ ขนมปังชนิดแผ่น ขนมปังผสม และขนมปังตัดขอบ ขนมปังแผ่นธัญพืช ขนมปังสำหรับแฮมเบอร์เกอร์ และขนมปังสำหรับฮอทดอก ขนมปังพร้อมทาน เป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ในรูปแบบพร้อมทาน บรรจุในซองเดียว คิด เค้กพร้อมทาน ผลิตภัณฑ์สแน็คเค้กที่บริษัทผลิตและจำหน่ายเบเกอรี่อื่น ๆ ผลิตภัณฑ์ตู้จำหน่ายขนมปังอัตโนมัติ เน้นการให้บริการอำนวยความสะดวกแก่ผู้บริโภค ทางบริษัทได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายใหม่ โดยนำตู้จำหน่ายขนมปังอัตโนมัติมาให้บริการในสถานที่ต่างๆ เช่น อาคารสำนักงาน โรงพยาบาล และโรงงานเป็นต้น Farmhouse Delivery เป็นช่องทางการขายและจัดส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคโดยตรง แผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเปิดช่องทาง Shopee E-commerce Good Morning Farmhouse จำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับผู้แทนขายแซนด์วิช ภายใต้รูปแบบของบริษัท ธุรกิจค้าปลีก เป็นลักษณะการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านร้านค้าปลีกของบริษัท และการจำหน่ายตรงให้กับลูกค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัทได้แก่ เดลิยา ร้านเดลิยา by Farmhouse เป็นการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขนมปังและเบเกอรี่โฮมเมดหลากหลายชนิด จำหน่ายเบเกอรี่สแน็คบ็อกซ์มีทั้งหมด หก สาขา มาดามมาโก้ เป็นบริษัทโฮมเมดเค้กเนื้อนุ่ม สูตรต้นตำรับสไตล์ยุโรป ปัจจุบันมาดามมาโก้ได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายด้วยการเปิดร้านมาดามมาโก้ช็อป มีทั้งหมด สิบแปด สาขา Fast Food and Catering เป็นลักษณะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตและจำหน่ายตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ซึ่งได้แก่ร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆ เช่น McDonald's เค เอฟ ซี Pizza Hut เอ แอนด์ ดับเบิลยู รวมถึงธุรกิจร้านอาหารและร้านกาแฟต่างๆ เช่น Chocolate Ville The Coffee Club เอส แอนด์ พี ฟาสต์ฟู้ด ผลิตภัณฑ์ที่ทำการผลิตและจำหน่าย ได้แก่ ขนมปังสำหรับเบอร์เกอร์ และขนมปังสำหรับฮอทดอก แบบโรยงาและไม่โรยงา รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น ขนมปังฝรั่งเศส ครัวซอง ขนมปังอบกรอบ และผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองลูกค้า ปัจจุบันถือว่าบริษัทเป็นซัพพลายเออร์สินค้าขนมปังรายใหญ่ที่สุดของประเทศ Catering บริษัทขยายการจำหน่ายไปยังกลุ่มร้านอาหาร ธุรกิจร้านกาแฟต่างๆ ที่ต้องการเบเกอรี่เป็นส่วนหนึ่งของเมนูในร้าน นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทมีการผลิต และจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันแล้ว ยังรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่บริษัทได้ทำการพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าในแต่ละกลุ่มโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ชุบทอด เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ประกอบอาหารประเภทชุบทอด ได้แก่เกล็ดขนมปัง ผลิตจากขนมปังสูตรพิเศษ ขนาดเกล็ดได้มาตรฐาน ไม่ป่นละเอียด เหมาะสำหรับการทอดอาหารได้ทั้งเนื้อสัตว์และผัก การวิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาด Product บริษัทจำหน่ายในธุรกิจเบเกอรี่ขายส่ง ได้แก่ ขนมปังชนิดแผ่น เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่บริษัทเริ่มผลิตและจำหน่าย ทางบริษัทได้พัฒนาเพิ่มความหลากหลายทั้งชนิดและขนาดของผลิตภัณฑ์มากขึ้นดังนี้ ขนมปังชนิดแผ่นขาว ขนมปังชนิดแผ่น ขนมปังชนิดแผ่นธัญพืช ขนมปังชนิดแผ่นผสม ขนมปังสำหรับเบอร์เกอร์ ขนมปังสำหรับฮอทดอก ขนมปังพร้อมทาน และผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Confectionery Price ฟาร์มเฮาส์อยู่ในตลาดมานานระยะหนึ่ง ซึ่งเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงในตลาดเป็นอย่างมาก ผู้บริโภคนิยมรับประทาน ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเฮาส์จึงจัดอยู่ในขั้นเจริญเติบโต ดูได้จากยอดขายหรือการเข้าสู่ตลาดของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งเป็นแบรนด์ขนมปังและเบเกอรี่ที่ขายดีในตลาด ในด้านราคาของผลิตภัณฑ์ มีการจัดรายการส่งเสริมการขายต่างๆ การขยายสาขา ทำให้ยอดขายของผลิตภัณฑ์และการแข่งขันในธุรกิจต่างๆ ที่เอื้อต่อผู้บริโภค จะได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน หรือสูงกว่ามาตรฐานในราคาที่เหมาะสม Place การจัดจำหน่ายค้าส่ง เป็นการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไปยังผู้บริโภคในร้านค้า ซึ่งทางร้านจะได้รับส่วนลดของราคาขายปลีกจากบริษัท โดยแยกประเภทร้านค้าออกเป็นสองประเภทย่อยคือ ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ตู้หยอดเหรียญ มุ่งเน้นการให้บริการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริโภค ทางบริษัทได้เพิ่มช่องทางการจำหน่าย ในการนำตู้จำหน่ายขนมปังอัตโนมัติ ให้บริการในสถานที่ต่างๆ การจัดจำหน่ายผ่านช่องทาง Delivery ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ผ่าน ไลน์ แอดหรือเว็บไซต์ได้ Good Morning Farmhouse เป็นช่องทางการสร้างอาชีพให้ผู้บริโภคในรูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์แซนด์วิชสดจากฟาร์มเฮาส์ และนอกจากนี้การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตสินค้าตามคำสั่งของผู้ประกอบการต่างๆ การจัดจำหน่ายการค้าปลีก เป็นการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านร้านค้าปลีกของบริษัท และการจัดจำหน่ายตรงให้กับลูกค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท ได้แก่ เกริยาและมาดามมาโก้ โปรโมชั่น กิจกรรมทางการตลาดที่นอกเหนือจากการส่งเสริมการขายให้สูงขึ้น ยังช่วยดึงดูดกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ ที่สำคัญ ช่วยสร้างภาพลักษณ์ สร้างคุณค่าของแบรนด์ รวมทั้งการสร้างทัศนคติ และความภักดีของผู้บริโภค ต่อตราผลิตภัณฑ์ และบริษัท มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดกิจกรรมทางการตลาด และการสื่อสารกับผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการออกสื่อต่างๆ และจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้า การวิเคราะห์ช่องทางการตลาด การตลาดทางตรง การขายโดยใช้พนักงาน ฟาร์มเฮาส์มีการจำหน่ายเบเกอรี่แบบมีหน้าร้านภายใต้แบรนด์เดลิยาที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ขนมปังโฮมเมดหลากหลายรูปแบบ และมาดามมาโก้ที่จำหน่ายเค้กโฮมเมดสไตล์ยุโรป ซึ่งสามารถเลือกใช้บริการได้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ และยังมีการออกบูธขายและโปรโมทสินค้าตามงานต่างๆ สอง การขายโดยใช้เครื่องจักรอัตโนมัติ ฟาร์มเฮาส์เพิ่มความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการใช้ชีวิต ตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบกับตู้กดขนมปังอัตโนมัติ เจาะในสถานที่ที่มีผู้คนใช้บริการจำนวนมากเป็นกลุ่มเป้าหมาย การตลาดทางอ้อม ฟาร์มเฮาส์มีช่องทางการจัดจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อต่างๆ เป็นสินค้าสะดวกซื้อ ที่มีช่องทางการจำหน่ายทั้งหมด สี่ ระดับได้แก่ หนึ่ง ช่องทางศูนย์ระดับ หรือช่องทางตรง เช่น การขายโดยใช้พนักงาน ของร้านเบลิยาและมาดามมาโก้ และการขายโดยตู้กดขนมปังอัตโนมัติฟาร์มเฮาส์ สอง ช่องทางหนึ่งระดับ สำหรับการขายผ่านห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ หรือร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่ ซึ่งร้านค้าเหล่านี้ซื้อสินค้าโดยตรงจากฟาร์มเฮาส์ทำให้ได้ส่วนลดมาก เนื่องจากสั่งซื้อสินค้าในปริมาณมาก สาม ช่องทางสองระดับ สำหรับสินค้าที่ต้องขายผ่านร้านค้าปลีกจำนวนมาก และอยู่กระจัดกระจาย จึงต้องใช้พ่อค้าส่ง ช่วยกระจายสินค้าไปยังร้านค้าปลีก เนื่องจากฟาร์มเฮาส์ไม่สามารถติดต่อร้านค้าปลีกได้โดยตรงและทั่วถึง สี่ ช่องทางสามระดับ ฟาร์มเฮาส์ต้องอาศัยตัวแทนจำหน่าย เพราะไม่สะดวกที่จะจัดจำหน่ายสินค้าเอง เช่น ลูกค้าเป้าหมายอยู่คนละประเทศ หรือไม่มีความชำนาญ จึงจำเป็นต้องใช้ตัวแทนจำหน่ายทำหน้าที่จำหน่ายสินค้าแทนผู้ผลิต
การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในช่องทางการตลาดนะคะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจ โดยฟาร์มเฮาส์เผยต้นทุนขนมปังสูงขึ้นค่ะ ต้องปรับขึ้นราคาสินค้าในบางรายการ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาและประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจถดถอย กำลังซื้อที่จะชะลอตัว จากความวิตกกังวลถึงความมั่นคงในหน้าที่การงาน และรายได้ในอนาคตทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังในการจับจ่ายสินค้าตามความจำเป็นในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ โดยคำนึงถึงการซื้อมากขึ้นแต่ตัวเลือกในการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นออก สอง สภาพแวดล้อมทางด้านการแข่งขันนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง คู่แข่งที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและมีช่องทางการจัดจำหน่ายของตนเอง และ สอง คู่แข่งที่เป็นผู้ผลิตสินค้าโดยไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายของตนเอง ซึ่งสองประเภทนี้นะคะ มีการหมุนเวียนเข้าและออกของธุรกิจสูง และมีการแข่งขันกันด้านราคาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ในขณะที่ทางบริษัทนะคะ เน้นความสดใหม่ของผลิตภัณฑ์ ประกอบกับบริษัทเป็นผู้นำในการออกสินค้าใหม่ๆเสนอต่อลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ จึงเห็นได้ว่าบริษัทมีความได้เปรียบคู่แข่งทั้งสองประเภทนี้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อมานะคะ สภาพแวดล้อมที่ สาม คือ สภาพแวดล้อมทางด้านประชากรศาสตร์ โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง การเพิ่มขึ้นและลดลงของประชากรค่ะ เนื่องจากอัตราการเจริญพันธุ์ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้ประชากรทั้งหมดในประเทศไทย จะลดลงเหลือ หกสิบสี่จุดหนึ่ง ล้าน โดยประชากรนะคะจะมีอำนาจในการซื้อน้อยลงค่ะ จะทำให้บริษัทขายได้น้อย และบริษัทต้องหาทางออกโดยการวางแผนกลยุทธ์ใหม่ๆค่ะ และ สอง โครงสร้างอายุของประชากรนะคะ เนื่องจากปัจจุบันอัตราการเกิดของคนไทยน้อยลง หรือภาวะเจริญพันธุ์ลดลง ทำให้สัดส่วนประชากรผู้สูงอายุมากขึ้นค่ะ หรือเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนั่นเอง ซึ่งบริษัทนะคะต้องจัดการช่องทางการจัดจำหน่าย ในตลาดให้เหมาะสมกับช่วงอายุของประชากรค่ะ และ สาม การเปลี่ยนแปลงของรายได้นะคะ ส่งผลให้พฤติกรรมและความต้องการของสินค้าและบริการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยค่ะ รวมถึงการออมและสภาวะหนี้สิน และการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคด้วยค่ะ ต่อมาสภาพแวดล้อมทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ฟาร์มเฮาส์ค่ะได้เข้าสู่ Metaverse เปิดตัวน้องฟูมิค่ะ เป็น เอ ไอ Virtual Brand Ambassador การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะทำให้เกิดผลประโยชน์แก่สมาชิกในช่องทางการตลาดค่ะ โดยน้องฟูมิจะเข้ามาช่วยในเรื่องการสื่อสารการตลาดที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายมากขึ้น และเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆของฟาร์มเฮาส์ค่ะ สภาพแวดล้อมสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมทางด้านกฎหมายนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเด็นก็คือ หนึ่ง ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ โดยบริษัทนะคะมีการจำหน่ายแบบผูกขาด คือการบังคับให้สมาชิกในช่องทางการตลาดนะคะขายสินค้าของบริษัท โดยเรียกว่า Good Morning Farmhouse ค่ะ และประเด็นที่สอง คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับราคานะคะ โดยบริษัทมีการตั้งราคาต่อกันเนื่องจากสินค้าต่างๆมีความแตกต่างกันทางด้านราคา และขนาด การใช้วิธีนี้จึงทำให้ลูกค้าสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าที่มีขนาดแตกต่างกันได้ค่ะ และมีการเปรียบเทียบราคาเดิมเพื่อความคุ้มค่าในการซื้อสินค้านะคะ ลักษณะของความขัดแย้งในช่องทางการตลาดนะคะ โดยความขัดแย้งในแนวนอนเป็นการแข่งขันการลดราคาค่ะ ระหว่างร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิมและร้านค้าปลีกแบบใหม่ค่ะ ต่อมาเป็นความขัดแย้งในแนวตั้งนะคะ เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ผลิตกับสมาชิกในช่องทางที่ต่างระดับกันค่ะ โดยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือ ความขัดแย้งระหว่างผู้ผลิตกับพ่อค้าส่งค่ะ สาเหตุของความขัดแย้งในช่องทางการตลาดนะคะแบ่งออกเป็นสามอย่างค่ะ หนึ่ง บทบาทและสิทธิไม่ชัดเจน เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการที่บริษัทผู้ผลิตนะคะ ให้สิทธิในการจัดจำหน่ายสินค้าในเขตนี้ กับสมาชิกคนกลางทางการตลาดไปแล้วค่ะ แต่ตัวผู้ผลิตเองยังขายสินค้านี้ให้แก่ผู้บริโภคโดยตรงในเขตนั้นค่ะ เช่น การขายผ่านออนไลน์ การขาย เดลิเวอรี่ เป็นต้นค่ะ สอง ความแตกต่างในการรับรู้นะคะ ในด้านราคาสินค้าฟาร์มเฮาส์มีช่องทางการตลาดหลายช่องทาง ทำให้มีปัญหาในการจำหน่ายสินค้าในราคาที่ไม่เท่ากันและไม่ทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ เช่นร้านขายของชำก็จะได้ผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะ และร้านค้าปลีกสมัยใหม่ จะได้ผลิตภัณฑ์สินค้าจากบริษัทมากกว่าค่ะ ทำให้ผู้บริโภคนะคะหันไปซื้อตามร้านค้าปลีกมากกว่า เพราะมีสินค้ามากกว่าค่ะ และ สาม ปัญหาทางด้านการสื่อสารนะคะ เป็นความขัดแย้งการสื่อสารของผู้ผลิตและร้านค้าปลีกในข้อมูลความลับที่ไม่เปิดเผยได้ เนื่องจากอาจทำให้คู่แข่งได้รับรู้ค่ะ คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ เนื่องจากร้านค้าปลีกมองว่าทางร้านควรได้เตรียมการพื้นที่จัดจำหน่ายค่ะ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในการแย่งลูกค้ากันได้ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการจัดการความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือ หนึ่ง การค้นหาความขัดแย้งของสมาชิกในช่องทาง โดยมีการทำการสำรวจอย่างสม่ำเสมอ มีการตรวจสอบช่องทางการตลาดนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งคณะที่ปรึกษาทางด้านการกระจายสินค้า พิจารณาความเหมาะสมของการซื้อสินค้าต่างๆค่ะ รวมทั้งมีการเปรียบเทียบราคาอย่างเป็นธรรม ข้อสองนะคะ มีการประเมินผลของความขัดแย้งที่มีต่อช่องทางการตลาด โดยมีการสำรวจข้อมูลต่างๆนะคะทำให้เกิดการประเมินผลค่ะ และข้อสาม การแก้ไขความขัดแย้งนะคะ เป็นวิธีที่ทำให้สมาชิกในช่องทางการตลาด ได้กลับมามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มีการส่งเสริมการขายต่างๆ มากขึ้นค่ะ ความร่วมมือในช่องทางการตลาดนะคะแบ่งออกเป็น หนึ่ง การทำโปรแกรมการส่งเสริมการตลาดร่วมกัน สินค้าฟาร์มเฮาส์นะคะ มีการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษร่วมกันกับทุกช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มีการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ และผู้ผลิตนะคะก็ให้ความช่วยเหลือในการหาลูกค้าใหม่ๆ ให้กับพ่อค้าส่งและพ่อค้าปลีก โดยการแนะนำการซื้อสินค้าผ่านโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ สอง การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันค่ะ ทางบริษัทนะคะ มีการสร้างสัมพันธภาพและความเข้าใจที่ดีต่อกัน แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกับพัฒนาและเพิ่มคุณค่าให้แก่สินค้าและบริการ และ สาม การให้การฝึกอบรมนะคะ บริษัทมีการจัดอบรมหลักสูตรต่างๆค่ะ ให้กับคู่ค้ากลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ การใช้อำนาจในการบริหารช่องทางการตลาดนะคะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง อำนาจการให้คุณค่ะ เป็นอำนาจในทางบวก คือบริษัทจะมีส่วนลดพิเศษที่พิจารณาตามพื้นที่การขายและจำนวนการสั่งซื้อค่ะ สอง อำนาจทางกฎหมายนะคะ บริษัทมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ตามประเภทของผลิตภัณฑ์ค่ะ และ สาม อำนาจจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นอำนาจที่เกิดจากความเชี่ยวชาญหรือความสามารถของบริษัทค่ะ โดยทางบริษัทนะคะได้รับรางวัลต่างๆมากมายนั่นเองค่ะ จริยธรรมในการบริหารช่องทางการตลาดนะคะ โดยการเสริมสร้างจริยธรรมในองค์กรค่ะ มีระบบการคัดเลือกคู่ค้าในห่วงโซ่อุปทาน ที่มีการดำเนินธุรกิจตามกฎหมาย ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยและอาชีวอนามัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยมีการปฏิบัติต่อคู่ค้าบนพื้นฐานของการแข่งขันที่เป็นธรรม เสมอภาคและเคารพซึ่งกันและกัน สอง คณะกรรมการบริษัทค่ะ มีการจัดให้มีช่องทางการสื่อสาร เพื่อให้ลูกค้าสามารถร้องเรียนต่อบริษัทได้ค่ะ และ สาม ทางบริษัทนะคะ มี การปฏิบัติต่อพนักงานที่ดีค่ะ โดยเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงาน ตลอดจนไม่เปิดเผยหรือส่งผ่านข้อมูลหรือความลับของพนักงานต่อบุคคลภายนอกค่ะ
กลยุทธ์และการออกแบบช่องทางการตลาด กลยุทธ์พื้นฐานคือสร้างความแปลกใหม่ในวงการโฆษณา การใช้ดารา นักแสดง และอินฟลูเอนเซอร์ และช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ฟาร์มเฮาส์เปลี่ยนกลยุทธ์จากการใช้ดารานักแสดง เป็นการสร้างสตูดิโอ สร้างโฆษณาแบบอนิเมะ ทำให้ฟาร์มเฮาส์เป็นที่จดจำในกลุ่มคนรุ่นใหม่ จากความสำเร็จนั้นทำให้ฟาร์มเฮาส์ใช้ brand ambassador เป็นตัวการ์ตูนแทนที่จะใช้ดารานักแสดงแบบเดิม กลยุทธ์ สามร้อยหกสิบ บริษัทมีการปรับตัว โดยมุ่งเน้นพัฒนาสูตรใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น การ collab กับแบรนด์อื่นๆ เพื่อสร้างความหลากหลายในสินค้า มีผู้จัดจำหน่ายขนมปังอัตโนมัติตามสถานที่ต่างๆ มีการวางแผนขยายสาขาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มยอดขายและเข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้น มีขนมปังให้เลือกหลากหลายตามความชอบและความสะดวกของลูกค้า กลยุทธ์ด้านราคาเป็นหนึ่งในจุดแข็งของฟาร์มเฮาส์ คือการออกสินค้าใหม่ๆสู่ตลาดอย่างสม่ำเสมอ จึงค่อนข้างได้เปรียบคู่แข่ง นอกจากนี้ได้มีการนำเทคโนโลยีที่ดีและทันสมัย สามารถผลิตสินค้าที่ดีที่สุด มีคุณภาพ มาตรฐานสม่ำเสมอมาติดตั้งที่โรงงาน มีการจัดโปรโมชั่นที่เหมาะสมตามช่วงเทศกาลต่างๆ มีการนำพรีเซนเตอร์มาเป็นกระบอกเสียงในการขายสินค้า ช่องทางการตลาดของฟาร์มเฮาส์มุ่งเน้นไปด้านโซเชียลมีเดีย ในการกระตุ้นยอดขายและการเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการจึงต้องปรับเปลี่ยนให้ทันโลกดิจิตอล รสชาติอย่างเดียวไม่เพียงพอ ผลิตภัณฑ์ต้องมีความสวยงาม และมีความแตกต่างจากเดิม และนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของฟาร์มเฮาส์ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ การส่งเสริมการตลาดผ่านช่องทางการตลาด หนึ่ง การโฆษณาร่วม บริษัทและผู้จัดจำหน่ายจะทำโฆษณาร่วมกันผ่านสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับสินค้า เพื่อส่งเสริมยอดขายของสินค้า สอง การให้เงินค่าส่งเสริมการตลาด บริษัทมีการจัดทำโปสเตอร์ แอล อี ดี และทำโปสเตอร์ติดกำแพงที่สยามสแควร์ ศูนย์การค้าเปิดโล่งขนาดใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร เป็นการตลาดของบริษัท ที่กระตุ้นให้มีการซื้อสินค้า เพราะเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน มีร้านค้าที่สามารถซื้อสินค้าได้แก่ เซเว่น เฟมิลี่มาร์ท ลอสัน ร้านอาหารเดลิยาบายฟาร์มเฮาส์ สาขาสยามสแควร์ เพื่อส่งเสริมยอดขายของสินค้า การให้ค่าจัดแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์ของบริษัท พนักงานของฟาร์มเฮาส์จะเป็นคนจัดเรียงสินค้าขึ้นชั้นเองในทุกช่องทาง สี่ การจัดแสดงและการขายสินค้า บริษัทมีชั้นวางสินค้าเป็นของตัวเอง เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์น่าดึงดูดและโดดเด่นมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่น การส่งเสริมการตลาดภายในร้าน บริษัทไม่มีการจัดบูธกิจกรรมที่พ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก และตัวแทนจำหน่าย แต่บริษัทจะออกไปจัดบูธแสดงสินค้าในงานกิจกรรมต่างๆ เช่น งานเมกะฟู้ดเฟสติวัล งานสหแปรกรุ๊ป งานวันเด็ก โดยบริษัทได้ออกบูธแสดงนวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์ หก การแข่งขันและสิ่งจูงใจ บริษัทฟาร์มเฮาส์ไม่เน้นการขายเข้าร้านค้าให้เยอะเพื่อทำยอด แต่เน้นการวางแผน วางสินค้าให้พอดีกับความต้องการ เพื่อให้มียอดการเก็บกลับน้อยที่สุด เจ็ด การให้ข้อตกลงพิเศษและการรณรงค์กระบวนการขาย บริษัทมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย จัดโปรโมชั่น จัดกิจกรรมชิงโชค การสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยโลจิสติกส์ หนึ่ง ระดับการให้บริการลูกค้า บริการก่อนการขาย บริษัทได้มีการวิจัยและพัฒนาศึกษาค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆ ให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีสะอาด สดใหม่ ปลอดภัยและเป็นประโยชน์ต่อลูกค้า บริการหลังการขาย บริษัทจะเก็บขนมปังก่อนวันหมดอายุ และให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็น มีหน่วยงาน ลูกค้าสัมพันธ์ เป็นศูนย์กลางในการรับฟังความคิดเห็นและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการ รวมทั้งรับข้อร้องเรียนและข้อเสนอแนะต่างๆ สอง การขนส่ง บริษัทได้นำระบบ จี พี เอส มาใช้ใน ระบบขนส่งทุกคัน ซึ่งเป็นระบบ ไอ ที ที่ติดไว้กับรถ สามารถควบคุมความเร็วในการขับขี่ได้ ส่งผลให้เกิดการประหยัดน้ำมัน ปริมาณการใช้น้ำมันลดลง สาม การเคลื่อนย้ายวัสดุ บริษัทมีการฝึกอบรมพร้อมปฏิบัติงาน ขั้นตอนการจัดเรียงสินค้าตามมาตรฐานการจัดเรียง มาตรการเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากรถ การยกการเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัย สี่ การจัดการคำสั่งซื้อ บริษัทมีกระบวนการสรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพ สั่งซื้อจากคู่ค้าที่มีมาตรฐาน ห้า การควบคุมสินค้าคงคลัง ต้นทุนในการสั่งซื้อ แป้งและไขมันถือเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตขนมปังและเบเกอรี่อื่นๆ บริษัททำการสั่งซื้อจากผู้ขายหลายราย เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการขาดแคลนวัตถุดิบ วิธีการควบคุมสินค้าคงคลัง บริษัทมีการนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในระบบการจัดการการจัดจำหน่าย และการกระจายสินค้าสู่ร้านค้าต่างๆ การคลังสินค้า เมื่อเสร็จกระบวนการผลิตแล้ว ผลิตภัณฑ์จะถูกนำไปส่งยังศูนย์กระจายสินค้า ซึ่งเป็นสถานที่ ขนถ่ายผลิตภัณฑ์ และเป็นที่จอดรถขนส่งผลิตภัณฑ์ การบรรจุหีบห่อเพื่อการขนส่ง หนึ่ง บริษัทมีการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์ที่สั่งซื้อจากคู่ค้าให้มีมาตรฐานตามที่บริษัทกำหนด สอง บริษัทใช้ลังกระดาษและตะกร้าที่ทำมาจากพลาสติกที่มีโลโก้ของบริษัทในการบรรจุสินค้าก่อนนำส่งลูกค้า การจัดการช่องทางการตลาดระหว่างประเทศ บริษัทได้พัฒนาสินค้าเพื่อส่งไปจำหน่ายยังประเทศญี่ปุ่น บริษัทจำหน่ายผ่านทางตัวแทนในประเทศ ผลิตภัณฑ์ที่ส่งไปมีลักษณะเป็นแช่แข็ง นอกจากนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา บริษัทได้เพิ่มน้ำหนักในตลาดต่างประเทศ เริ่มจากการนำเบเกอรี่ภายใต้แบรนด์ฟาร์มเฮาส์เข้าไปเปิดตัวที่ประเทศลาว กัมพูชา และนอกจากนี้ บริษัทยังมีแผนที่จะ ไปขยายตลาดที่ประเทศพม่า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่ การจัดการช่องทางการตลาดสมัยใหม่ ในปัจจุบันมีหลักการการตลาดแบบใหม่ ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมกับทุกประเภทของธุรกิจ โดยในยุคสมัยใหม่ มีหลักการตลาด สี่ อี ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักการตลาด Experience การสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไป มีการเปรียบเทียบขนมปังว่าชนิดไหนดีกว่ากัน โดยผู้บริโภคพร้อมที่จะจ่ายในราคาที่สูง เช่น การที่ลูกค้าเลือกซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่ราคาแพงกว่าขนมปังชนิดอื่น เป็นเพราะผู้บริโภคต้องการประสบการณ์ในการรับประทานที่ดีกว่า ผู้บริโภคจึงยอมเสียเงินที่มากกว่า สอง หลักการตลาด Exchange เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายระหว่างเจ้าของธุรกิจและผู้บริโภค ผู้บริโภคจะยอมจ่ายยอมซื้อขนมปังชนิดนั้นๆ หากพบว่ามันคุ้มค่าจริงๆ หลักการตลาด Evangelist ผู้บริโภคมีความพึงพอใจหรือหลงรักในแบรนด์ที่ผู้บริโภคอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เรียกว่า Evangelist หรือ Loyalty หรือความภักดีต่อแบรนด์ หลักการตลาด Everywhere ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ความก้าวหน้าของทางเทคโนโลยีได้เชื่อมระหว่างผู้ขายสินค้าและผู้ซื้อสินค้าเข้าไว้ด้วยกัน ลูกค้าสามารถเข้าซื้อสินค้าและบริการได้ทุกหนทุกแห่ง เพียงแค่มีระบบอินเทอร์เน็ต นำเสนอกลยุทธ์ทางการจัดการช่องทางการตลาดที่เหมาะสม ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ หลากหลายรสชาติ และในปัจจุบันคนส่วนใหญ่นิยมรับประทานขนมปังมากขึ้น เนื่องจากเป็นอาหารสะดวกซื้อ นิยมในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน โดยทางกลุ่มของพวกเรามีการนำเสนอกลยุทธ์ทางการจัดการช่องทางการตลาด สาม วิธี หนึ่ง จัดทำ สาม ดี Digital Billboard ที่สยามสแควร์ เพราะน้องฟูมิคือเวอร์ชัน YouTube VTuber Creator Content ที่ใช้ภาพดิจิตอลกราฟิก โชว์ใบหน้าและร่างกายเป็นตัวละครสมมติ แทนการโชว์ใบหน้าคนจริง ซึ่งส่วนใหญ่ตัวละคร VTuber จะมีลายเส้นเป็นการ์ตูนอนิเมะ โดย สาม ดี Digital Billboard จะให้น้องฟูมิถือถุงขนมปังฟาร์มเฮาส์เพื่อโปรโมท สอง จัดทำการผจญภัยของน้องฟูมิ โดยการทำ Augmented Reality เอ อาร์ ที่ Big C เพื่อให้เด็กๆตามหาน้องฟูมิ สาม จัดทำ คิว อาร์ Code การ์ตูน ปังทาวน์ เมืองแห่งขนมปังไว้ตามจุดที่ขายขนมปังฟาร์มเฮาส์ เพื่อให้เด็กๆได้ดูประวัติความเป็นมาของการขนส่งขนมปังฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา
ชอบแบบไหนฟาร์มเฮาส์จัดให้
ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา
<laughs> มาสู่โลก Fresh Fitness ด้วยกันกับฟูมินะคะ ฟาร์มเฮาส์มี Delivery ด้วยนะ